มันหลาย
รีบๆครับ วันนี้ผมได้รับเกียรตินะครับจากเซียนใหญ่ของเมืองอุดรธานีและเซียนใหญ่เมืองน้ำดำนะครับเป็นพิธีกรคู่
นั่ง
อีกท่านหนึ่งฮะ
จังได้เบิ่งนี่คือ
วันนี้ยังไม่ให้ท่านพูดนะครับเพราะว่าท่านพูดแล้วท่านจะเสริมครับ
บ่เอามาประกวด
คนที่ไม่เคยขาดแคลนนะครับคนนี้ท่านผอ.สุพจน์ศรีสร้อย คนนี้แหละครับที่จะฝากอนาคต เรื่องควายลูกผสมกับท่านเพราะท่านเองเป็นผู้อำนวยการศูนย์ควายเป็นลูกของเพชรอุดร
เอาเฮ้ย
ใช่ไหม
น้อย
นะครับ และแม่น้ำหวานจากอัครพลสิริกันจันดีฟาร์ม
โอ้ยมันสิบ่พันแลนติฮะ
จากหมูม่อนสมเด็จกาฬสินธุ์ เอาแม่มาด้วยสงสารมันเอาแม่มาด้วย
ก็แม่นอีหลีนั่นตัว
อย่าโหดร้ายขนาดนั้นอย่าให้ทิ้งลูกทิ้งแม่กันเพราะการประกวดเอาเข้ามาเลยครับ
เอาแม่มานำหนึ่งตัว
เอาแม่เข้ามาด้วยเลยครับพ่อ
หมอนั้นก็แล่นหนีเขาแล้ว
แม่สุดยอดเลย
โอ้ย
โอ้น่ารักครับนี่คือ
มันก็บ่ฮอกก็ได้
อนาคต
2 เดือนนึงก่อนแม่
รุ่นลูกจะเป็นอย่างนี้แหละครับพี่น้อง นั้นเบอร์ 7ฮะน้องบัวแก้วจากร้านเป็นลูกร้านกาฬสินธุ์ แม่หงที่ได้ชนะเลิศไปแล้วนะ ของพ่อสุริยะอัศวภูมิ จากสุริยะฟาร์มหนองบัว อำเภอหนองกรุงศรี อีกเบอร์หนึ่งเบอร์ 4นะฮะเบอร์ 4เพชรลำปาวเป็นลูกของเบิ้มพันล้าน กับแม่น้ำปิง เจ้าของคือปิยพงษ์เพียรชนะจากแพรวาฟาร์มหนองกรุงศรี นะครับ อีกเบอร์หนึ่งครับมาแล้วครับ พ่อผมว่าเอาแม่มันมาด้วยดีกว่าสงสารมัน เอาแม่เข้ามาเอาแม่หงมาด้วยอันนี้เบอร์อะไรครับนี่ เบอร์ 2ครับดาวประกายเป็นลูกเก้าเจริญ กับแม่ลูกผสมของนายดุสิตเชื้อคำเพ็งจากดุสิตฟาร์ม
ใช่แล้วมุ้ยแม่มันก็มานำนั่น
กุชินารายณ์ แล้วอีกเบอร์หนึ่งตรงนู้นฮะ
เอาแม่
อันนี้ก็เป็น
เบอร์ 6ครับ ใบหยกฮะ ของอิทธิพลภูผาสุขบ้านสวยด้วยรักจากอุเมายังตลาด มาแล้วครับนั่นเอาแม่มาครับแม่หงมาอยู่กับลูก โอ้โหนะครับร้องคำรามมาเลย1 2 3 4 5 6เหลืออีกตัวหนึ่งฮะ น้ำหวานอยู่ไหนครับ น้ำหวาน เรียกชื่อควายนะครับไม่ใช่ชื่อคน วันนี้จำไม่ได้ฮะแปลงโฉมมาจำไม่ได้ น้องน้ำหวานฮะลูกเบอร์พันล้าน มาแล้วมาแล้ว กับน้ำหอมควายไฮบริดนะครับ ของไพศาลพลอยพิเศษ พลอยพิเลิศไพศาลฟาร์มบัวขาวกุชินารายณ์ เรียนเชิญกรรมการตัดสินครับ มี5รางวัลนะครับ มี5รางวัลนะครับ เอาแม่มาด้วยครับ แม่ผมมาอยู่กับลูก ครับ ต้องขอบคุณบ่าวเกษตรนะครับอาจารย์อ้ำผู้ช่วยศาสตราจารย์ นะครับนุกูลกันจันทร์นะครับ วันนี้ได้รับการทักทาม นะครับจากทีมงานการประกวดให้มาทำนะครับสกู๊ป YouTube นะครับรวมทั้งไลฟ์สดด้วย นะครับต้องขอบคุณอาจารย์อ้ำที่เสียสละ หนุ่มบ่าวเกษตรฮะปีนี้เด็กสัตวศาสตร์ล้นครับเพราะบ่าวเกษตรนี่นะครับ ท่านอยู่เคียงข้างประชาชนคนรู้จัก นะครับ นี่คือควายไฮบริดหรือไทยลูกผสม เบอร์1น้องน้ำหวานนะครับเบอร์2ดาวประกาย น้องน้ำหวานลูกเบิ้มพันล้านดาวประกายลูกก้าวเจริญ หงสยามเบอร์3ลูกเด่นสยาม เพชรลำปาวลูกเบิ้มพันล้านน้ำฝนลูกสิงโตใบหยกไม่ปรากฏชื่อพ่อ พ่อไม่รับหรืออย่างไร ใบหยกอยู่ไหน บอกชื่อพ่อได้ไหม หรือพ่อไม่รับไม่เป็นไร นะครับแล้วก็บัวแก้วลูกล้านกาฬสินธุ์ ประมาณ 9:30 น.นะพิธีเปิดจะดำเนินการ ถ้าได้จริงๆน้ำมะนาวยิ่งดีครับ ให้กินอันนี้ดันไม่กินจะกินอย่างอื่น เดี๋ยวน้องๆบอกวันหลังไม่ต้องกินอะไร นะฮะ ช้าๆชัดๆสไตล์ท่านปศุสัตว์จังหวัดสกลนคร ในการตัดสิน เน้นๆนี่คือณการประกวดคณะประกวดจาก สกลนคร นะครับ งานวันนี้จะเกิดไม่ได้ครับพี่น้อง นี่ครับ ดู ช่วยดูด้วยครับ ผู้มีอุปการะคุณอยู่ขอบเวที นะครับเริ่มต้นตั้งแต่ด้านขวามือผมไอ้ขอใบด้วยนะครับผอ.นะเทศบาลตำบลนิคม ให้ 40,000 บาท เสี่ยบอยแพรวาฟาร์มให้ 20,000 บาท ทรัพย์เจริญฟาร์ม ของ ตบมือก่อนให้ 10,000 บาท เซียนอาคมพระศรีนาวันนี้ไม่มีควายประกวดนะบริจาคด้วย 10,000 บาท นะที่เหลือปันเก้าอี้บังนะฮะ เอาฝั่งนี้ก่อน น้องอ้อ ปุญญานุชฟาร์มธนาพันธ์ฟาร์มจากอำเภอนาคู 5,000 บาท นะครับ อาจารย์ตั๊กครับ จากตอปิยะฟาร์ม 5,000 บาท นะครับ ที่เหลือคอยบังครับ ข้างหน้าครับนู่น บิ๊กไอฟาร์ม ควายไทยจากจังหวัดพิษณุโลกบริจาค 10,000 บาทครับ แล้วก็สิ่งที่ชื่นใจคือเซียนควายคนหนึ่งเคียงข้างพ่อคือพ่อใหญ่ชูบ้านตาดอุดรธานีบริจาคงานนี้ 10,000 บาทครับ ดูที่พ่อใหญ่เหมียนจะใจถึงไหม <laughs> พ่อคนนี้ให้ได้เสมอถ้าลูกต้องการนะครับ ว่าไป <laughs> พระอาจารย์บอลนะอภิสิทธิ์อภินันโทจากวัดภูมินาเรียงอำเภอร่องคำ 10,000 บาท เพชรธาราฟาร์มโดยเพิ่มพันล้านวันนี้มาแล้ว นายกมงคลมองเพชรครับ 10,000 บาทหรือนายกเย็น ชมรมการท่องเที่ยวอำเภอสหัสขันธ์ในนามบริษัทสหัสขันธ์จูราสสิกแอนด์ทราเวลจำกัด 2,000 บาท พ่อสวัยควายงาม คนนี้เลี้ยงควายพาลูกเลี้ยงควายจนลูกมีร้านทองมีร้านก่อสร้างในสหัสขันธ์บริจาค 20,000 บาทเอ้ยท่านที่ 2,000 บาท นะครับ ไพศาลฟาร์มควายงามเมืองบัวขาว 2,000 บาท บ้านสวยด้วยรักโดยเสี่ยทอม ช่างใหญ่เมืองกาฬสินธุ์จากอบจ.ฟาร์มควายงามเมืองน้ำดำ 5,000 บาท เพียงดินฟาร์มเสี่ยเอกกับน้องหน่อยจากห้วยพึ่ง 2,000 บาท ทรัพย์เจริญฟาร์มเสี่ยสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง 10,000 บาทเมธารัตน์และสุวรรณรัตน์ฟาร์มจากนาคูอยู่ตรงนี้ 10,000 บาท เซียนาคมบอกแล้ว 10,000 บาทฟาร์มควายห้วยตูมหมออิด 2,000 บาท หมอโก้ขวัญใจสัตว์เลี้ยงคนที่ไปตรวจฟันให้พี่น้องวัดส่วนสูง เจ้าของโรงพยาบาลสัตว์ขวัญใจสัตว์เลี้ยงหมอโก้ 15,000 บาท นะครับเสี่ยวโซ่เปี่ยมชัยฟาร์มจากขอนแก่น 5,000 บาท เครือข่ายควาย จังหวัดหนองคายนำโดยดาบน้อย 5,000 บาท พระอาจารย์สองท่านที่เดินจีวรบ้านทุกวัน นะพระอาจารย์มหา อำนาจและอาจารย์เล็กจากเลียงภูฟาร์ม 5,000 บาท ดาบยงรัตนรดีแอนภูแพงฟาร์ม 5,000 บาทและสุดท้ายเสียธนา เจ้าของกล้วยหนองบัว 5,000 บาท นี่คือผู้มีอุปการะคุณจากเรายังไม่หมดอีกครับเพิ่มเติมมาเรื่อยๆเสียอาจากแพรวาฟาร์ม 3,000 บาท และหมออั๋นจินดาภูสายศรีช่วยฟางมา100 ก้อน นะครับไม่มีเขาไม่มีวันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่วยงานหลักต่างๆนะครับพี่น้องดู นะครับก็มีจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับมีปศุสัตว์จังหวัด มีอำเภอสัตขันธ์ มีเทศบาลตำบลนิคม มีวัดเวฬุวัน มีคนเลี้ยงควายลุ่มน้ำปาว มีมหาลัยกาฬสินธุ์มีสมาคมอนุรักษ์พัฒนาควายไทยและชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยว ร้านอาหารโรงแรมที่พักอำเภอสัตขันธ์และ บริษัท ของน้องน้ำหวาน นะครับ สาสขันแอน จูราสิก นะครับ นั่นลืมเลยนะครับ บอกให้ใช้ชื่อย่อไม่เขียนสักทีหนึ่ง สาสขันจูราสิกแอนด์ทราเวล จำกัดนะครับนี่คือ หน่วยงานที่ร่วม ถามว่าทำไมการท่องเที่ยวมายุ่งอะไรกับควาย อนาคตกาฬสินธุ์เราจะส่งเสริม แหล่งท่องเที่ยวอนุรักษ์ในควายครับ ว่าจะต้องส่งเสริมอย่างไร นะครับส่งเสริมอย่างไรเช่นไร นะครับ ตอนนี้กรรมการทั้งสามท่านกำลังเคร่งเครียดทีเดียวครับว่าจะตกอยู่ที่ อำเภอไหน นะครับ มาดูครับน้ำหวานเบอร์หนึ่งนี่จากบัวขาวกุชินาราย ดาวประกายเบอร์สองลูกเก้าเจริญมาจากกุชินาราย เบอร์สามหงสยาม มาจาก กำมะลาไสย เบอร์สี่เพชรลำปาวมาจากหนองกรุงศรีเบอร์ห้า น้ำฝนมาจากสมเด็จเบอร์หกใบหยกมาจากยางตลาดและเบอร์เจ็ดมาจากหนองกรุงศรี หนองกรุงศรีมา1 2มา2ตัวนะฮะกุชินามา2ตัวยางตลาดมา1ตัวกำมะลาไสยมา1ตัว ไม่รู้แชมป์จะอยู่อำเภออะไร
ป่าเด้
อีกสักครู่นะครับพอรุ่นนี้เสร็จอ้าวควายเผือก เพศเมีย ควายเผือกเพศเมียฟันแท้3คู่ ผมขอรายชื่อฟันแท้3คู่กับ1และ2คู่ด้วยครับตอนนี้ควายเผือกเพศเมีย จะได้เชิญเข้าพร้อมกันหรือไม่เดี๋ยวขอดูจำนวนก่อนควายเผือกรุ่นใหญ่นะครับเพศเมียเตรียมควายครับเตรียมควายเลย รุ่นนี้ตัดสินเสร็จ เข้าสนามตัดสินต่อจะเป็นกรรมการอีกชุดหนึ่ง นะครับผมขอรายชื่อด้วยครับท่านผอ.สุพจน์ศรีสร้อยครับว่ามีใครบ้างในกรรมการชุดต่อไป ผมรู้จักท่านดีครับผอ.สุพจน์ศรีสร้อยเป็นผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและบำรุงสัตว์จังหวัดชัยภูมิ อีกท่านหนึ่งรู้จักดี ท่านผอ.ชำนาญบุญมีผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและบำรุงสัตว์อุดรธานี อีกท่านหนึ่งเป็นหมอจากอุบลราชธานีไม่รู้ว่าชื่ออะไร จะมาตัดสินควายเผือกและควายดำ รับรองได้อยู่ถึงเย็น เป็นไงพ่อเห็นพัฒนาการควายแล้วเป็นไงควายลูกผสม
ครับพัฒนา <coughs> ลูกผสมก็ ขึ้นมาดีแล้วครับ อนาคตข้างหน้ามันก็จะเทียบเทียมกับควายไทยของเราเลยครับ สวยทุกตัวครับเข้ามาสนามสวยทุกตัวเอาใจช่วยครับ ขอกรรมการ หมออิทต้องดูให้ละเอียดหน่อยนะครับ
เรามีการกดดันกรรมการด้วยนะให้ละเอียด ไม่ธรรมดานะโฆษกผมนี่กดดันนะท่านกรรมการ มี7ครับท่าน มี7เบอร์ตัวนี้ด้วย เอารางวัล5รางวัลครับครับ ต้องขอบคุณ สำนักงาน ปศุสัตว์จังหวัดสกลนครนะครับวันนี้ส่งคณะกรรมการ ทั้งชุดนำโดยปศุสัตว์จังหวัดเลยมาตัดสินเป็นตัวแทนจากกรมปศุสัตว์นะครับ ซึ่งต้องนำเรียนครับ กรรมการทุกชุด ทำเรื่องขอจากกรมปศุสัตว์ นะครับ
มาเบิ่งเจ้าก่อนว่า เป็นบ่กล้าว่ะ ร้อยเอาเยอะ เอาเป็นก็บอกมา คือ มา
ควายเผือกรุ่นใหญ่นะครับ
มันจุงมากเนี่ยกับใคร
เตรียมตัวเข้าสนามครับเพศเมีย ควายเผือกรุ่นใหญ่เตรียมตัวเข้าสนามเพศเมียเราจะประกวดเพศเมียก่อนเพศผู้ Lady First สำคัญเสมอ นะครับ กระดาษเปล่านี้ครับ
ลอยดิ หาที่ เอาไปบ้าน เนี่ยเราครับ ไป จับไปนะ
ตอนนี้ท่านประธานในพิธีท่านเดินทางมาถึง บริเวณ สนามแล้วนะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญท่านขึ้นบนเวทีก่อนเดี๋ยวตัดสินรุ่นนี้เสร็จปุ๊บ ถึงจะเข้าสู่พิธีเปิดครับ เสร็จได้ยังครับ ฮะ เสร็จแล้วนะครับ พี่น้องครับ ผมจะประกาศรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่4หรือรางวัลที่5ก่อน ได้แก่ควายหมายเลข 5ครับน้องน้ำฝนครับ จากอำเภอสมเด็จ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่3ได้แก่ควายหมายเลข1ครับ น้องน้ำหวานครับจากกุชินารายณ์ รองชนะเลิศอันดับที่2ได้แก่ควายหมายเลข2ครับ น้องดาวประกายลูกเก้าเจริญจากกุชินารายณ์เหลือ2ตัวที่ได้รางวัลชนะเลิศกับรองชนะเลิศคือหมายเลข3กับหมายเลข4ฉีกตัวมาตรงนี้ครับ พ่อตามความนะครับนี่คือแชมป์และรองแชมป์ นี่คือแชมป์และรองแชมป์ ใครคิดว่า หมายเลข3จะชนะขอเสียงปรบมือ หมายเลข3คือควายเผือกนะ ใครคิดว่าวันนี้หมายเลข4จะชนะขอเสียงปรบมือ ผมให้แค่เสียงปรบมือไม่ใช่เสียงโฮฮาปา เอาอีกครั้งหนึ่ง รางวัลชนะเลิศในรุ่น จูเนียร์ควายไฮบริดควายไทยลูกผสม ในสนามมหกรรม ประกวดควายชิงแชมป์เมืองน้ำดำครั้งที่1วันนี้ได้แก่ควายหมายเลข4ครับ และรองชนะเลิศคือควายหมายเลข3ครับเรียนเชิญกรรมการ อธิบายช้าๆชัดๆเรียนเชิญครับ
ต้องขอ อธิบาย2ตัวนี้ก่อน นะครับก่อนที่จะอธิบายตัวที่ลำดับที่1กับที่2 2ตัวนี้นะครับ ลักษณะการถ่ายทอดพันธุกรรม ออกเป็นลักษณะของเกือบจะเป็นควายไทยนะครับแต่ตัวนี้ชัดมากนะครับทำไม2ตัวนี้สวยมากสวยมากนะครับแต่ทำไมถึงได้ที่3ที่4เพราะว่า1ตอนนี้เราประกวด เรื่องความสมบูรณ์ นะครับเรื่องความสมบูรณ์ประกวดณปัจจุบัน อันนี้รุ่นฟันน้ำนมถูกต้องไหมครับ รุ่นฟันน้ำนมนะครับเราประกวดปัจจุบันนะครับเอาปัจจุบันเป็นเกณฑ์ สวยก็จริงนะครับแต่ไปแพ้ในเรื่องของขนาดนะครับขนาดแต่รูปร่างตัวนี้สวยสวยนะครับสองตัวนี้ถูกต้องตามอุดมทัศนีของควายไทยโอกาสที่จะพัฒนานะครับพี่น้องก็เห็นว่าหนึ่งเอาควายลูกผสมนะครับมาพัฒนากับควายไทยลูกที่ออกมานะครับให้พี่น้องดูว่ามันออกมาเป็นลักษณะไหนนะครับซึ่งสองตัวนี้จะเด่นออกมาในเรื่องของการถ่ายทอดพันธุกรรมที่เด่นนะครับเนี่ยดูสีดูลักษณะของ อ่องขาอ่องคออันนี้ครบส่วนนะครับแต่มาดูตัวสองตัวนี้นะครับสองตัวนี้ตัวนี้จะเป็นลูกผสมกับ ควายเผือกนะครับควายเผือกตัวนี้จะผสมกับควายดำทั้งสองตัวนี้นะครับ ที่มีลักษณะที่โดดเด่นแตกต่างกันก็คือตัวที่ชนะเลิศนะครับดูลักษณะของ โครงสร้างนะครับท่านมาดูตรง ข้อขานะครับข้อขา ดูความยาวของลำตัวนะครับดูท้าย ดูตัวนี้จะดูง่ายนะครับดูง่ายดูสมส่วนลักษณะของท้าย ท้ายก็ไม่หักจนเกินไปนะครับนี่ท้ายสวยมากนะครับท้ายไม่หักนะครับดูหาง ผู้หางสวย ไม่ยาวจนเกินไปนะครับหางที่สวยงามไม่ใช่หางยาวจนถึงดิน นะครับไม่ใช่สั้นจนเกินไปนะครับหางตัวนี้จะเป็นหางที่สมส่วน นะครับสวยงามแต่ลักษณะของเขานะครับตรงนี้ไม่ได้ตินะฮะ ของเขาต้องได้รับการพัฒนาอีก สัก2 generation เขาก็จะเปิดออกมาสวยกว่านี้อันนี้แค่ ลูกตัวแรกนะครับเป็น generation ที่1นะครับ ออกมาได้สวยงามขนาดนี้ ถ้าลองไปดูลูกของแม่ตัวนี้นะครับรุ่นลูกเขาก็จะเปิดกว้างออกมาเพิ่มขึ้นนะครับนี่คือการพัฒนาของ ลูกผสมนะครับสายไฮบริดนะครับดูลักษณะของการถ่ายทอดพันธุกรรมในเรื่องของ อุดมทัศนี ออกมาคล้ายๆกับควายไทย ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับตัวนี้ตัวที่ชนะเลิศลำดับที่2ตัวนี้นะครับมีความลึกของลำตัวจะเด่นนะครับท้ายจะเปิดกว้างเนื้อท้ายจะเยอะนะครับตรงเนื้อท้ายตรงนี้จะมีความสวยงามแต่สองตัวนี้ถ้าเกิดดูนะครับดูว่าทำไมตัวที่หนึ่งนะครับถึงชนะ ให้พี่น้องดูสัดส่วนนะครับ ตัวนี้จะ มีลักษณะของ มัดกล้ามเนื้อที่ดีแต่ตัวนี้มัดกล้ามเนื้อจะเรียงลำดับสวยงามมากกว่าถ้าเกิดเป็นดาราตัวนี้จะหล่อนะครับหล่อและสวยก็เลยตัดสินใจให้เบอร์4ชนะเลิศครับ
ขอบคุณครับช้าช้าชัดชัดๆนะครับ รบกวน ควาย ชุดนี้ออกตอนนี้รบกวนที่มาโชว์ทุกตัวครับเอาควายเข้าสนามครับ รบกวนพ่อพันธุ์ที่ควายเอามา